สวัสดีครับผมเต้ ทรัพย์ไพศาลนะครับวันนี้ผมก็ จะนำเหรียญนะครับ หลวงปู่แขกวัดบางปลารุ่นแรกนะครับก็จัดสร้างในปี 2488 เป็นเหรียญที่ประสบการณ์โชคโชนแล้วก็เป็นเหรียญยอดนิยมของเมืองสมุทรสาครนะครับเป็นเหรียญที่หายากมากส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าหายากกว่าเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะครับแล้วก็จำนวนจัดสร้างด้วยนะครับน้อยนะครับแล้วก็ ประสบการณ์นี่คือสุดยอดจริงๆนะครับเหรียญ หลวงปู่แขกเนี่ยอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ผมเก็บสะสมบูชานะครับอนุรักษ์ไว้นะครับก็เป็นเหรียญที่ผมหวงนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะนำ เหรียญหลวงปู่แขกวัดบางปลารุ่นแรกนะครับ ส่งมอบนะครับให้มาดามเดียนะครับเพื่อนำไปเป็นมวลสารนะครับในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับรุ่นอุดมทรัพย์นะครับของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ รุ่นนี้นะครับได้ข่าวมาว่าชนวนมวลสารพระยอดนิยมนะครับพระเบญจภาคีทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับคือชนวนมวลสารเยอะมากนะครับก็มาดามเดียนี่คือจัดเต็มเลยนะครับรุ่นนี้ก็น่าติดตามมากนะครับก็ใครรอรุ่นนี้อยู่นะครับก็กดติดตามไว้ดีๆนะครับนี่แค่มวลสารแค่ 0.001% เท่านั้นนะครับมีมวลสารอีกเพียบนะครับแล้วก็รูปแบบรุ่นนี้นะครับสวยงามก็ กราบเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมกันทำบุญเป็นสิริมงคลกันนะครับก็ได้รับวัตถุมงคลไปบูชาเป็นสิริมงคลอีกต่อหนึ่งด้วยนะครับได้บุญแล้วก็ได้รับวัตถุมงคลด้วยนะครับก็ฝากด้วยนะครับรุ่นอุดมทรัพย์ครับสวัสดีครับ